พี่กุ๊กกุ๊กพี่กุ๊กกุ๊กทำอะไรน่ะ
เฮ้ย อย่าเสียงดังไปค่ะตอนนี้นะพี่กุ๊กนะตั้งใจจะมา หลบมุมเพื่อที่จะบินโดรนตามล่าสัตว์ประหลาด minnion eater ไอ้เจ้ามินเนี่ยนนะทุกคนเคยเห็นใช่ไหมมันมีทั้งเป็นแปลงร่างเป็นเครื่องบินแปลงร่างเป็นรถไฟแล้ววันนี้นะเขาบอกว่ามันสามารถแปลงร่างเป็นรถ ที่ขนปูนได้ เฮ้ยเราก็เลยจะมาพิสูจน์กันนะคะโอเคเราจะมาบินโดรนกันเลยถ้าทุกคนพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งบินโดรนรุยทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ที่เขาผสมปูนแล้วนะคะเป็นรถผสมปูนนี่เลยที่เขาบอกว่าวันนี้คืนนี้นะรถพวกนี้มันกลายร่างเป็น train eater เอ้ยไม่ใช่ดิแปลงร่างเป็น minnion eater ว้าว ทุกคนเห็นไหม
อะไรแวบๆอ่ะพี่กุ๊ก
นั่นน่ะสิ ไม่ใช่นกไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่หนูไม่ใช่หมาแต่มันคือ มินเนี่ยน minnion eater หรือว่ารถมินเนี่ยนปีศาจนะคะ minnion Car eater ใช่ไหมหรือ minnion Truck eater เฮ้ย มันไปทางไหนแล้ววะ เฮ้ยสีเหลืองๆนี่หรือเปล่า <coughs> ทุกคนมันเป็นรถขนดิน รถขนดินปีศาจมินเนี่ยน Oh no ทุกคนเราสามารถจับภาพมันได้แล้วคือพี่กูตื่นเต้นมาก คือตอนนี้นะ ไอ้สีเหลืองๆนี้เปล่า คือตอนนี้นะเราเห็นสีเหลืองนี้เราก็คิดว่าเป็น มันไอ้ตัวนี้หรือเปล่า แน่จริงก็แปลงร่างมาดิ ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้พี่กูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม อ่ะเราลองดูต่อนะ เฮ้ย มาแล้ว บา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 นาบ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 ามานานาทุกคน รถมินเนี่ยน ปีศาจ ทุกคนตอนนี้พี่กูตื่นเต้นมากคือเราไม่รู้ว่าไอตัวมินเนี่ยนปีศาจรถเนี่ยมันมีจริงอ่ะคือตอนนี้นะเราอยู่ใน ที่เขาซ่อมบำรุงรถนะคะแล้วก็เป็นที่อยู่ในเครื่องเล่น Toys R Us ด้วยนะนี่เป็นโกดังของเล่นนะคะที่อยู่ใกล้ๆกันนะ นี่ทุกคน มันมีจริง แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราขอบินโดรนเพื่อที่จะดูรอบๆก่อนนะว่า มันอยู่ไหนอีก มันจะมีลำเดียวคันเดียวเหรอ คือปีศาจมินเนี่ยนอ่ะมันสามารถอยู่กันเป็นแบบหมู่คณะได้เลยนะ ทุกคนมา เรามาลุ้นกัน เฮ้ย อันนี้อะไร นกบิน เฮ้ย ทุกคนมอนตึก Toys R Us นะคะคือเป็นโกดังเครื่องเล่นของเล่นนะคะคือ ทำไม เฮ้ยรถนี่ผ่านไม่ใช่ ทำไม รถมินเนี่ยนปีศาจมันถึงมาที่นี่ล่ะ มันตั้งใจจะปลอมตัวเพื่อที่ขโมยของเล่นหรือเปล่า เฮ้ยเป็นไปได้ อันนี้คือข้อสันนิษฐานของพี่กุ๊กกุ๊กนะคะเพราะพี่กุ๊กไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงมาอยู่จุดตรงนี้นะ เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็ยังมีรถสัญจรอยู่นะ เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้เขมือบใครนะหรือว่ามันไม่ใช่ผู้ร้ายทุกคน มันอาจจะมาดีก็ได้เออ ไม่ไม่ดีแล้วมั้งสภาพนี้ โอเคทุกคนตอนนี้เราบินโดรนเพื่อที่จะตามล่า minnion eater กันนะคะ เฮ้ยปีศาจมินเนี่ยนรถอ่ะคือจากพี่กูเคยเห็นตอนที่มันแปลงร่างเป็นปีศาจใช่ไหมเพราะว่าไอ้เจ้ามินเนี่ยนเนี่ยมันกินน้ำยาไปนะทุกคนนะเป็นน้ำยาที่นักวิทยาศาสตร์อ่ะเขากินกัน เอ้ยไม่ใช่สิเป็นน้ำยาวิทยาศาสตร์ที่เขาแปลงมาเพื่อที่จะให้คนที่กินอ่ะกลายร่างแล้วเจ้ามินเนี่ยนอ่ะกินมันก็เลยกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดต่างๆตามที่ใจมันนึกเลยอืม อันนี้ก็คือมันตั้งใจที่จะแปลงร่างเป็นรถนะคะ โอเคทุกคนไป แต่รถที่อยู่ตรงนี้อู้มี อุ้ยนี่มันรถเทสลานี่รถไฟฟ้านะคะเฮ้ยหรือว่ามันสามารถแปลงร่างเป็นรถเทสลารถไฟฟ้าได้ไม่มั้งเฮ้ย มีคน อันตรายมากนี้ไป เฮ้ยทุกคน ตอนนี้บนตึกนี้นะเราไม่เจออะไรแล้วอะหรือเราต้องเปลี่ยนมุม เฮ้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบว่ามีลมอะไรที่แบบว่าเย็นๆวิวๆมาที่ด้านหลังนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะตามล่ามันต่อนะคะบอยันนะ คน เฮ้ย ทำไมมีรถหลายคันเว้ย ทุกคนจู่ๆโดรนของเราก็ โดนคลื่นแทรกคลื่นแทรก อย่าบอกนะว่าปีศาจเทรนิเตอร์ มันใช้พลังทำให้โดรนเราพังโอ้